การออกแบบยา Sorafenib นะครับ เพื่อค้นหาสารต้นแบบสำหรับ การ สร้าง Sorafenib เนี่ย ก็จะทำการคัดกรองนะด้วยความไวสูงหรือที่เรียกว่า High Throughput Screening โดยทดสอบกับเอนไซม์ที่ชื่อว่า Raf-1 kinase ที่สกัดมาจาก Recombinant Technique หรือที่เราเรียกว่า C-RAF นะครับ เราก็จะพบสารที่มีโครงสร้างดัง แสดงดัง รูปที่1เนี่ยนะครับ โครงสร้างที่1นะครับก็จะมีตัวยูเรียอยู่ในโครงสร้างซึ่งมีฤทธิ์ทาง molar micromolar activity แล้วก็เขาก็ มีการ เปลี่ยนหมู่ตำแหน่งหมู่แทนที่แล้วก็หมู่ฟังก์ชัน บนวงแหวนนะครับ พบว่าการเติมหมู่เมทิลนะครับที่ตำแหน่งพาราของวงฟีนิลจะทำให้ ฤทธิ์ต่อ ความแรงนะครับเพิ่มขึ้น10 เท่านะครับ แล้วก็เขาก็ทำการดัดแปลงไปเรื่อยๆโดยวิธี medicinal chemistry แบบเดิมก็คือแปลงทีละตำแหน่งนะครับแล้วก็ดูความสัมพันธ์ของโครงสร้างกับการออกฤทธิ์หรือ SAR ของยา ต่อมาเนาะเขาก็ใช้เทคนิค ชื่อว่า parallel synthesis เนาะเพื่อหาอนุพันธ์ของสารใหม่ๆนะครับโดยการเปลี่ยนแปลง ทั้งหมู่แทนที่และวงที่ศึกษาวงแหวนเนาะทำให้ค้นพบโครงสร้างที่เป็น compound ที่4นะครับก็คือสารตัวที่4เนาะซึ่งมีฤทธิ์ดีขึ้นนะเมื่อเทียบกับ compound ที่2โดยมีหมู่ตัว phenoxy substitute นะครับแล้วก็มี วงแหวน isoxazoline ring เพิ่มขึ้นมา ซึ่งถ้าเราดูเนี่ย พบว่าถ้าเราเพิ่ม โครงสร้างที่ ดูจากโครงสร้างที่6ตัวนี้ถ้ามีแต่ isoxazoline ring เดียวๆฤทธิ์มันก็ไม่ดีเนาะถ้ามี เฉพาะ phenoxy substitute เนี่ยอย่างเดียว ฤทธิ์มันก็ยังไม่ดีนะครับ แต่ว่าเมื่อนำทั้งสองตัวมา ใส่ในโครงสร้างเดียวกันก็จะพบว่า มันออกฤทธิ์เสริมกันนะครับกลายเป็นโครงสร้างที่4นะ มีทั้งหมู่ isoxazole แล้วก็หมู่ phenoxy นะ ทำให้ฤทธิ์ดีขึ้นนะครับ ดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าการค้นหาสารประกอบSAR แบบเก่าเนี่ยเนาะมีข้อจำกัดเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนหลายตำแหน่งพร้อมกันได้ ต้องเปลี่ยนทีละตำแหน่งนะครับ แต่ถ้าเราใช้แบบ multi point modification ร่วมกับ parallel synthesis เนี่ย ก็จะ พบโครงสร้างที่มีฤทธิ์ที่ดีและทำงานร่วมกันของหลายหมู่โครงสร้างได้ นะครับ จากโครงสร้างที่ 4 เนี่ยเขาก็ ดัดแปลงเพิ่มเติมนะครับ โดยเพิ่มหมู่ วงแหวน pyridine ring เข้าไปนะครับ ทำให้ได้ฤทธิ์ ที่เพิ่มขึ้น ถึง 5 เท่าด้วยกันเนาะ เพิ่มการละลายน้ำได้ด้วยเนาะ แล้วก็ ปรับปรุงพวก ค่า log P ให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้น นะครับ และมีการปรับแต่งอื่นๆ จนได้เป็นยาที่เรียกว่า Sorafenib ที่มีฤทธิ์แรงขึ้นถึง 1,000 เท่า นะ โดยหมู่ยูเรียในโครงสร้าง Sorafenib เนาะก็จะทำหน้าที่เป็น ตัวยึดกับตัวตำแหน่งออกฤทธิ์ของเอนไซม์ นะแล้วก็ ซึ่งมันก็จะคล้ายกับหมู่เอไมด์เนาะในที่พบในยาพวกอิมมาตินิบนะครับ แล้วก็ ตัวยาเนี่ยสามารถที่สร้างพันธะไฮโดรเจน กับ กรดแอสพาเตต ได้เนาะกรดกลูตาเมตได้เนาะซึ่งเป็นตำแหน่ง ที่ สำคัญนะครับในการจับกับเอนไซม์นะครับ ด้วยพันธะไฮโดรเจน นะครับ เพื่อที่ว่าการจับจะทำให้ยึดเหนี่ยวกับโมเลกุลเข้ากับเอนไซม์อย่างเหมาะสม และก็มีประสิทธิภาพนะครับ โดยพบว่าการที่จับกับไฮโดรเจนทำให้ ตัวโมเลกุลของยาเนี่ยจัดวาง ได้อย่างจำเพาะเจาะจง เนาะ แล้วก็เขาเรียกว่ามีความจำเพาะ กับ บริเวณที่จับกับเอนไซม์เนาะ ทำให้การออกฤทธิ์ ของ ยาเนี่ย ค่อนข้างจำเพาะแล้วก็ ต่อโมเลกุลของเอนไซม์เป้าหมายมากขึ้นนะครับ เนาะอะตอมสีฟ้าๆที่ อยู่ในโครงสร้าง Sorafenib เนี่ย ก็จะเป็น บริเวณที่ สร้างเกิดพันธะไฮโดรเจน กับตำแหน่งการออกฤทธิ์ของเอนไซม์ได้เนาะซึ่งเป็นจุดสำคัญในการ ออกแบบโครงสร้าง ยาหรือสารออกฤทธิ์ ทั้งนี้นะก็จะมีการ มียาอีกตัวหนึ่งก็คือ regorafenib นะครับ regorafenib เนี่ยเป็น ยาที่โครงสร้างคล้ายคลึงกับ sorafenib เนาะ แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงตรงแทนที่จาก ไฮโดรเจนเป็นฟลูออรีน อันนี้ ก็กำลังศึกษาอยู่ในระหว่างการทดลอง คลินิกอยู่